คลิปนี้ค่ะจะชวนทุกคนไปล่องใต้กันจ้า เราจะขับรถไปเที่ยวใต้กันค่ะ ค่ำไหนนอนนั่น อย่าลืมติดตามนะคะว่าเราจะไปจังหวัดไหนบ้าง สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะไปกันที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ ต้องบอกกันก่อนเลยนะว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทย และนอกจากนั้นเราจะพาทุกคนไปทานอาหารที่อร่อยจะเป็นที่ไหนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปชุมพร
ค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้เมื่อคืนเราพักกันอยู่ที่
ชามครับ
<laughs> ตอนนี้สมองยังไม่ค่อยเซ็ตตัวนะคะ หลังจากที่เมื่อวานขับรถสิบกว่าชั่วโมงจากน่านตีห้าแล้วก็
สิบสองอะ
สิบสองใช่ไหมคะจากน่านตีห้ามาถึงที่
ชามห้าโมง
ชะอำสี่โมงสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มีโอกาสขับรถล่องใต้กันเองค่ะ บรรยากาศสองข้างทางนะคะ ต้องบอกว่าสวยมาก มีต้นไม้ที่มีดอกสีสันสวยงามนะคะ และก็มีต้นไม้ที่สีเขียวสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวค่ะ จังหวัดแรกไปกันที่ชุมพร และเราก็มาเช็คอินที่นี่กับติ่มซำหอเจียแอทชุมพรค่ะ
ทุกคนคะวันนี้เรามาแบบ real time สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะเราได้แล้วนะที่เจ้าของร้านแนะนำ อร่อยค่ะ
ขอยกให้ที่นี่ค่ะเป็นติ่มซำที่ตะมุตะมิที่สุดจ้า แถมมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ จะนึ่งทอดซีฟู้ดก็ครบจบในร้านเดียวค่ะ ไปถึงที่ร้านนะคะ เขาก็จะให้เรานั้นไปเลือกก่อนเลยว่าเราอยากจะกินอะไร เราก็สามารถที่จะจิ้ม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 หยิบหยิบหยิบออกมาได้เลย มีทั้งโซน ยี่สิบห้า บาททุกถาดโซนซาลาเปาขนมจีบ โซนซีฟู้ดและโซนของทอดค่ะ เมนูที่ขายดีที่จะต้องลองก็จะเป็นหมูไข่เค็ม หมูเบคอน หมูข้าวโพด หมูไข่กุ้ง และขาไก่พะโล้นั่นเอง ซีฟู้ดเขาก็ต้องบอกว่าสดมาก น้ำจิ้มนี่ก็คืออื้อหือแซ่บถึงใจเลยละจ้า ของทอดค่ะก็ต้องกุ้งห่อฟองเต้าหู้เนื้อแน่นๆจ้า แล้วก็มีเมนูอย่างเช่นจ้อปูนะ เมนูของร้านค่ะก็จะเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะมีเมนูที่ขายดียืนพื้นอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกคนได้ทุกแนวอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ ติ่มซำนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ติ่มซำทอด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ติ่มซำซีฟู้ดอยู่ที่ สามสิบ บาทค่ะ และก็ยังคงมีเมนูแปลกๆที่เราสามารถสั่งได้อีกเยอะแยะเลยนะคะ
มันเป็นจะไดเจ้า เฮ้อ นี่คือจะได้อาการของคนกินอิ่มแล้วก็จ้า
เลยแล้ว
ล้ำเจ้าอร่อยมาก
อร่อย
เป็นจะได้เจ้านั้น อะอย่างลำสุด
หอม อร่อยมากแต่ว่าชอบกินซาลาเปาทอด ซาลาเปาทอดไอ้ตะเกียอันอันอันที่มันเป็นซิกเนเจอร์ของห้องอย่างก็
ไข่จอกไก่
หอยจ้อไก่ เขาแนะนำค่ะ อร่อยค่ะ หอยจ้อไก่ที่นี่นะคะ ต้องมาลองนะคะ ที่ติ่มซำหอเจี๊ยะที่ชุมพรนะคะ
ก็ต้องดูไปชื่ออิ่มแล้วก็ยังจะกินต่อ คือความจริงที่หมดแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งมาอีกหนึ่งเซตนะคะเผื่ออลินจ้าเป็นจะได้พอเจ้า เป็นจะได้เจ้า
เอาแบ่งได้
มันเป็นจะได้ลูก มันล้ำกับเจ้าล้ำอลินชอบกินอย่างที่สุดเลยลูก
ยอดละ อ๋อชอบมักเต๋เราครับ
อ๋อพ่อแม่เป็นจะได้พอจ้า
สนุกครับอร่อย
ไอ้อย่างเรา
ม่วน เออเดี๋ยวสั่งมาแหมชุดหนึ่งอ่ะต้องลองดูว่าอันนั้นมันคืออันไหนจะอร่อยกว่ากัน
สวยงามมาก อร่อยหมดทุกอย่างค่ะ
และที่นี่ก็เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งตอนเช้าจนถึง สามทุ่มครึ่ง พิกัดอยู่ตรงหัวมุมซอยจุฬาสิบเอ็ด มาชุมพรอย่าลืมมาทานนะคะ สถานีต่อไปค่ะ เราไปเช็คอินกันที่หาดทุ่งวัวแล่นจ้า เป็นชายหาดที่สวยงามขึ้นชื่อของอำเภอประทิว ตั้งอยู่ที่ตำบลสะพรี ห่างจากตัวเมือง สิบหก กิโลเมตรเองค่ะ เหมาะแก่การเล่นน้ำทะเลมากๆๆๆเลยจ้า เป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงของชุมพรค่ะ มีตำนานเล่าขานว่าสมัยก่อน มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่บริเวณนี้ชุกชุมค่ะ และมีนายพรานมาล่าสัตว์ แล้วยิงวัวป่าล้มลง แต่วัวป่านั้นกลับฟื้นและก็วิ่งหนีหายไป จึงเป็นที่มาของชื่อหาดทุ่งวัวแล่นนั่นเองจ้า และได้มีการนำรูปปั้นวัวมาตั้งไว้บริเวณริมชายหาดกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของหาดนี้ค่ะ หาดทุ่งวัวแล่นค่ะ มีความยาวประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ เม็ดทรายสีขาวนวลละเอียด น้ำทะเลใสเหมาะแก่การเล่นน้ำ ส่วนทางตอนใต้ของหาดติดกับเชิงเขา เป็นหาดหินสามารถดำน้ำตื้นชมปะการังได้ มีถนนเลียบขนานไปกับชายหาด เป็นอีกหนึ่งหาดที่สวยงามมากๆของประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจมาก ใกล้ๆกับหาดทุ่งวัวแล่นค่ะ ก็มีร้าน โอไทม์บีชแคมป์ค่ะ ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มนะคะ ที่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยราคาไม่แพงกันด้วยนะคะ ใครที่ร้อนๆเที่ยวชายหาดก็สามารถที่จะมาหลบร้อนที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีนั่งชิลชมหาดได้แบบสบายๆกันเลยล่ะค่ะ
อลินอยู่ไหนก็เจ้า ที่ร้านกาแฟเจ้าอลินมาก็ไผ่เจ้า ม่วนก็เจ้าลูก
ไม่ว่าใครที่จะมาเที่ยวแบบคนเดียวหรือมาแบบคู่หรือมาแบบครอบครัวก็เหมาะมากค่ะที่จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเช่นกันค่ะวันนี้เราก็ได้มาเจอมิตรภาพกับเพื่อนร่วมทางที่นี่นะคะร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มมาเที่ยวที่หาดทุ่งวัวแล่นร้อนๆหลบร้อนร้านโอไทม์บีชแคมป์ได้กันเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็เดินทางกันต่อไปที่จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
อลินคะตอนนี้เรากำลังจะมากินข้าวเราจะกินข้าวที่ไหนกันคะ
ที่หอยป้ายาค่ะ
หอยป้ายา ใช่ค่ะเราจะมากินข้าวกันที่ป้ายาหอยสดจังหวัดสุราษฎร์ ไปกินข้าวกันนะคะบาย
มาถึงถิ่นสุราษฎร์ไม่เช็คอินกินหอยได้ไงจ้าจัดไปสักหน่อยค่ะกับร้านชื่อดังขึ้นชื่อร้านป้ายาหอยสดที่จัดสารพัดเมนูหอยสารพัดอาหารทะเลสด
และตอนนี้ค่ะเราก็เข้ามาอยู่ในร้านป้ายาหอยสดแล้วนะคะถ้าใครที่มานะคะอย่าลืมนะคะจอดรถเรียบร้อยก็ไปสั่งอาหารด้านหน้าก่อนแล้วก็เข้ามาข้างในข้างในนะคะเราสามารถที่จะตักน้ำฟรีน้ำแข็งฟรีข้าวฟรีคือบริการตัวเองหมดเสร็จเรียบร้อยอยากได้น้ำอะไรก็ไปหยิบมาตอนนี้เราก็โหมีกับข้าวเยอะแยะเลยอะไรอยากทานอะไรคะ กินปูกินอะไรคะ กินกุ้ง
กินมานอนชามแล้วก็
นะคะเอาเอากุ้งมาโชว์ให้แม่หน่อยสิคะอ่ะอลินกินให้ดูหน่อยสิคะ อ๋อ
จริงเหรอ
อร่อยไหมคะ โอ้โหมันกรอบมากเลยใช่ไหมคะ
ก็คือชื่อหลังการไปไก่เหรอ
มันเป็นยังไงคะมันเป็นจะได้เจ้าเราหลูกมันล้ำก็เจ้า มันล้ำเจ้า อะไรถ้าล้ำยิ้มหวานเลยเด็ก อะไรกี่ข้าวกันนะเจ้าบอกว่า อะไรกี่ข้าวกันนะเจ้า อืมถึงนิ้ว
ที่นี่มีเมนูหลากหลายค่ะ ทั้งหอยนางรมหอยแครงหอยแมลงภู่หอยชักตีนหอยหวานกุ้งปูปลาปลาเผาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเสิร์ฟกันแบบสดๆถึงโต๊ะจ้า
ทุกคนตอนนี้นะคะจานเด็ดก็อยู่ในมืออ้อมแล้วคนที่นี่เลยนี่เขาบอกว่าถ้ามาร้านที่นี่นะคะ
บวชยาวเลยเหรอ ได้
ต้องกินหอย
เล่นได้ทำอาชีพในฝัน
นี่คือหอยนางรมขนาดนี้เลยนะทุกคน
ดีแล้ว
ปรุงเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชิมกันความสดความใหม่ความหวานจะอร่อยแค่ไหนนะคะมีเครื่องเคียงด้วยอร่อย
งานดีแล้วเผื่อนก็เสี่ยง งานฮะนี่ปวดเสี่ยงเลย
อืม
ทำดีกว่าเสมอตัวขาดพนักงานมาอะไรเดียว
ทุกคน มันดีมาก มันสดยังไม่ขาว มันหวาน มันนิ่มมันอร่อยมากค่ะใครมาต้องมาชิมนะคะ
อร่อย เอาอีกไหม
อร่อยจริงค่ะ เดี๋ยวสั่งเพิ่มค่ะ นะ
จริงๆเขาขาด
แล้วมันก็แม่
ขาลูก จ้าลูก
ลำกระเจ้า
โอ้เพลงเลยลูก
ค่ะ
ไม่เอาดูที่ร้านตาใหญ่เหรอที่สุดในโลก
แล้ววันนี้อลินกินอะไรไปคะอลินกินยังไปเจ้า
พักข้างล่าง
กินยังแฮมเจ้า
ที่เจ้า
โอ้ยกี่ข้าวพัดกุ้งกระเจ้าเป็นจะได้เจ้า
แหลมตึ๊ดโจดโดนเจ้า
ยอดเลยเจ้า อร่อยต้องทำไทยไงจ๊ะ
ร้านตั้งอยู่ริมถนนในตัวเมืองสุราษฎร์หาได้ง่ายๆกันเลยค่ะ ถ้ามาถึงนะคะอย่าลืมไปเลือกโต๊ะนั่งกันก่อนจำเบอร์โต๊ะไว้แล้วก็ไปสั่งอาหารหน้าร้าน ที่นี่จะไม่มีพนักงานมาบริการจดเมนูที่โต๊ะอาหารนะคะทานอะไรก็สามารถที่จะสั่งได้เลยค่ะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มทริปนี้เราก็ได้มีโอกาสมาทานข้าวกับเพื่อนๆที่ร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในสุราษฎร์อีกหนึ่งร้านค่ะ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอย่าลืมติดตามนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ